โยมคิดว่าเราพอจะเป็นได้ไหม อย่าดูถูกความสามารถเราเองนะ <laughs> อ่านทีแรกเนี่ยอาตมานึกในใจเลยนะว่าคงจะตายกันเยอะเนาะ <laughs> ประเภทว่า คนที่ไม่พร้อมที่จะเป็นมหาอำนาจกับเราเนี่ยนะ คงจะตายกันเยอะ ส่วนที่พร้อมพอที่จะเป็นมหาอำนาจเนี่ย มันต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติมากพอที่จะเป็นใช่ไหม ประเทศที่เขาเป็นมหาอำนาจกันเนี่ย มันไม่ได้เป็นเพราะว่าคนอื่นย่อยยับหมด แล้วเหลือเราประเทศเดียวใช่ไหม มันต้องเป็นด้วยการที่ว่าคนในประเทศนั้นสังคมนั้นมีคุณภาพมากพอที่จะเป็นมหาอำนาจ มี คนคนหนึ่งเข้าไป ดูงานที่ เยอรมัน เยอรมันนี่ถือเป็นมหาอำนาจได้ไหม ได้นะ ถ้าเขาไม่แพ้สงครามนี่เขาจะ ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะ นี่ขนาดก็แพ้สงครามไปแล้วนะแล้วเขายังกลับมา เป็นมหาอำนาจ ได้ถึงขนาดนี้ เพราะอะไร เพราะคนของเขาเนี่ยมีคุณภาพมาก คนคนหนึ่งเขาไป ดูงานที่เยอรมัน ไปดูงานนี่ก็มีเพื่อนร่วมชาติพาไป คือเพื่อนร่วมชาตินั้นก็อยู่ในเยอรมันก็รู้จักที่รู้จักทาง ดูงานเสร็จแล้วก็ไปเลี้ยงต้อนรับ มีเลี้ยงต้อนรับด้วย เลี้ยงต้อนรับก็ไปที่ภัตตาคาร เขาก็ไปสังเกต คือไปแล้วเนี่ยคนไปต่างถิ่นต่างที่เนี่ยนะ เจอของแปลกๆใหม่ๆก็สังเกตเหมือนอาตมามาที่นี่เนี่ยโอ้ตื่นตาตื่นใจไปหมดเลย อยู่ที่ป่าไม่เคยมีอย่างนี้ <laughs> ดูอะไรโอ้โหท่านเจ้าคุณท่านบารมีมากจริงๆแล้วก็ทำไว้เชิดชูพระศาสนานะดูแล้วศาสนาพุทธเราเนี่ยไม่ด้อยกว่าใครดูแล้ว ท่านทำเพื่อเชิดชูพระศาสนาดีจริงๆคนนั้นเขาก็ไปที่เยอรมันมันก็ตื่นตาตื่นใจประมาณนี้แหละมั้งนะ เขาก็ไปสังเกตไปแล้วก็ไปสังเกตเข้าภัตตาคารเขาก็สังเกต ภัตตาคารก็จะมีคนกินอาหารเป็นหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ประมาณว่ากำลังหน้ากำลัง หวานหวานกันอยู่นะ หนุ่มสาวแต่เขาสังเกตบนโต๊ะอาหารนะ ดูแล้วมีอาหารคนละจานจานละนิดนิดหน่อยหน่อย มีเบียร์คนละแก้ว ฝรั่งเยอรมันนี่กินเบียร์เป็นน้ำเลยนะแต่เบียร์เขาไม่ได้เบียร์แบบเข้มข้นแบบกินแล้วเมา ก่อนตอนเป็นฆราวาสเคยไป <laughs> เบียร์เขาเนี่ยไม่ได้เข้มข้นกินแล้วแบบพออุ่นๆพออุ่นๆ กินเป็นเหยือกๆก็ไม่เมา ของเขาเนี่ย หนุ่มสาวคู่นั้นก็มีอาหารคนละจานนิดๆหน่อยๆแล้วก็ เบียร์คนละแก้ว ไอ้คนที่ไปดูงานก็นึกโอ้โห มันจะจีบสาวทั้งทีไม่ลงทุนเลย นึกในใจว่า บรรยากาศมันไม่เอื้อต่อการที่จะให้หญิงคนนั้นมีใจด้วยเลย นึกในใจว่า เดี๋ยวหญิงคนเนี้ยคงจะตีจากเพราะว่าไอ้หนุ่มไม่ลงทุน แล้วก็ข้างๆโต๊ะเนี่ยก็มี กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเป็นหญิงสูงอายุ คงจะมากับเพื่อนเขาก็หญิงสูงอายุก็ไม่อยู่ในสายตาเพราะไม่อยากมอง มองแต่หนุ่มๆสาวๆ แล้วเขาก็สั่งอาหารไปเนี่ย ด้วยความหิว นะด้วยความหิวก็สั่งมาเยอะ สั่งมา กินไม่หมด กินไม่หมดก็ไม่เป็นไรก็มีตังจ่ายสักอย่าง <laughs> ก็ไม่เป็นไร จ่ายตังเสร็จ ปรากฏว่ากำลังจะออกจากร้าน หญิงแก่ๆน่ะ บอกหญิงแก่ๆนี่ไม่สุภาพหญิงสูงอายุ หญิงสูงอายุกลุ่มนั้นน่ะ เกิดไม่พอใจ เรียก บอกจะเพิ่งไป แล้วมีการโต้เถียงไปโต้เถียงมาแต่เป็นภาษาเยอรมันฟังไม่ออก สุดท้ายก็บ่อยก็มา คุยไปคุยมา เขาเริ่มรู้ว่าฟังภาษาเยอรมันไม่ออกก็พูดภาษาอังกฤษ สื่อความหมายกัน เขาบอกว่า หญิงสูงอายุคนนั้นก็บอกว่า เขาไม่พอใจที่เห็นกินเหลือขนาดนี้ กินเหลือเนี่ยคือสั่งมา3ส่วนกินไป2ส่วนเหลือ1ส่วน เราเคยกินอย่างนั้นไหม บ่อยเนาะ ไม่แปลกใช่ไหมสำหรับเรานะเราก็ไม่แปลก จ่ายแล้วก็ ออกจากร้านสบายๆใช่ไหม ใครมีสุนัขก็อาจจะห่อไปเผื่อสุนัขบ้างตอนนั้น แต่นี่เขา กินเหลือแล้วก็จะออก หญิงแก่คนนั้นขออภัยหญิงสูงอายุคนนั้น สว หญิงสูงอายุคนนั้น ไม่ยอมให้ออกจากร้าน บอกว่าคุณทำผิด ผิดยังไง คุณกินเหลือ แต่ฉันจ่ายแล้วไม่เป็นไร จ่ายแล้วก็ยังผิด ปรากฏว่าไม่ยอม หญิงสูงอายุนั้นก็คว้าโทรศัพท์ โทรไปโทรมา เจ้าหน้าที่มา มีเจ้าหน้าที่มาเลยนะเรื่องราวใหญ่โต คนนั้นก็นึกว่าทำไมยายแก่นี่มันเซ้าซี้จัง ยุ่มย่ามอะไรกับชีวิตฉันนะฉันกิน ก็เรื่องของฉันนะความรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะ เจ้าหน้าที่มาบอกว่าพอรับทราบเรื่องราวทั้งหมดเสร็จ บอกว่าคุณต้องจ่ายค่าปรับ50 มาร์ค แสดงว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้น ก่อนที่จะ รวมตัวเป็นเงินยูโร <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นยูโรใช่ไหม ที่เขาจ่าย50มาร์ค50มาร์คนี่มาร์คละเท่าไหร่ประมาณ 50-60 บาทนะประมาณนั้นนะ ก็เยอะเหมือนกันนะ50มาร์ค ปรากฏว่าเมื่อจ่ายแล้ว เจ้าหน้าที่มีการให้เหตุผล ของเขาเนี่ยเหมือนเป็นการอบรมสั่งสอน ฝ่าย ผู้ถูกปรับก็บอกว่ามันผิดตรงไหน ผมสั่งมา มันกินไม่หมด แต่ก็จ่ายเงินแล้วผิดยังไง ไม่เห็นจะมีความผิดยังไง เราไม่ได้โกงนะไม่ได้โกงไม่ได้ขโมย เจ้าหน้าที่บอกว่า เงินเป็นของคุณ นะแต่ทรัพยากรเป็นของสังคม นะ Money is yours but resource belong to society เงินเป็นของคุณก็จริง แต่ทรัพยากรเป็นของส่วนรวมเป็นของสังคม คุณต้องสั่งมาเท่าที่คุณจะกินหมด ไม่มีความจำเป็นใดๆที่คุณจะมาสั่งเหลือเฟือขนาดนี้ นี่คนเยอรมัน เขาเป็นอย่างนี้เขาจึงเป็นมหาอำนาจ เราจะนึกว่าคนในประเทศมหาอำนาจจะฟุ่มเฟือยหรูหรา สั่งอะไรมากินก็เหลือเฟือ ไม่ใช่นะ คนที่จะ สร้างชาติเป็นมหาอำนาจ ต้องมีคุณภาพมากพอคือมีคุณธรรมในใจด้วย คุณธรรมนั่นไม่ต้องประกาศว่าฉันเป็นชาวพุทธฉันเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติแล้ว ไม่จำเป็นไม่ต้องประกาศตัวว่าเป็นชาวพุทธก็ได้เพียงนำเอาธรรมะมาใช้ เขาใช้ธรรมะข้อไหน สันโดษ สันโดษ แล้วก็ฝึกตนเองในขั้นศีล ศีลเนี่ยไม่ใช่ว่ารับ5ข้ออย่างที่รับไปเมื่อกี้นี้แล้วพอนะ ศีลเนี่ยหมายถึงว่า ปฏิบัติต่อโลก อย่างรู้เท่าทัน นี่เราต้องศึกษาถึงขนาดนี้นะ เตรียมพร้อมไว้สำหรับ เกิดภัยพิบัติแล้วมาสร้างชาติเป็นมหาอำนาจร่วมกัน <laughs> แสดงว่า คนที่มีธรรมะจะอยู่รอดเพื่อสร้างชาตินะ เราจะมีคุณสมบัติพร้อมพอที่จะมาเป็นผู้สร้างชาติให้เป็นมหาอำนาจเนี่ย ต้องฝึกตนในขั้นศีล ให้พร้อม ศีลเนี่ย ศีล5ข้อที่รับกันเนี่ยเป็นเพียงระดับหนึ่ง เป็นระดับเดียวนะ ศีลที่จะให้ถึง perfect ก็คือต้องพร้อมพอถึงขนาดที่ว่า ปฏิบัติต่อโลกอย่างรู้เท่าทัน โลก มีอยู่สองแง่สองนัยยะ โลกในด้าน บุคคล บุคคลเนี่ยก็คือเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งที่มีชีวิตมีวิญญาณ กับโลกที่เป็นทรัพยากร เป็นสิ่งแวดล้อม เราต้องปฏิบัติต่อโลกทั้งสิ่งแวดล้อม